You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผมวันนี้ก็แปลกใหม่นะ Hiano อยู่เกมสภาดิโดนะครับผมของค่าย AMB สล็อตนะก็ เห็นหลายๆช่องแล้วรีวิวนะเฮียก็เลยอยากมาลองดูบ้างนะก็มีแอบไปเล่นบ้างแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ทำคลิปนะวันนี้ก็เลยแบบ ขอทำคลิปสักหน่อยแล้วกันว่าจะเด็ด ดวงพวงมะยมหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวไปลองกันดูครับเดี๋ยวไปลองดูกันนะเดี๋ยวไปลองดูกันนะก็มีทุนอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับผมก็เมื่อเช้านี้ก็ ไปไลฟ์สดมาก็โดนไปนะ <laughs> โอเคครับมีทุนอยู่700กว่าบาทนะครับผมมา เดี๋ยวเราไปดู นี่ bet เดี๋ยวปรับ bet ไป5 บาทก่อนแล้วกัน มาดูอัตราการจ่ายนะครับผมก็อาจจะคล้ายๆ PG นะผมคิดว่า ผมเคยเล่นนะแต่ผมไม่เคยกดเข้ามาข้างในเลยนะ นี่ก็ scatter นะครับผม3ตัวนะครับผมจะได้ free spin น่าจะ12รอบนะ แล้วก็นี่ครับก็ตัวถูกตัวแพงแล้วก็ภาษาอังกฤษตามสูตรนะครับผมก็ กรอบทองแตกได้วายนะครับผมก็ประมาณนั้นนะ ตัวคูณเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตาม combo นะ มาลอง warm เครื่องกันแล้วกันนะ warm เครื่องนะปกตินะ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปเห็นแล้วฝากกด ไลค์กด Subscribe ให้กับช่องกับคลิปของเฮียด้วยนะเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อๆไปนะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time หรือว่ากลุ่มพูดคุยของเฮียนะผมเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะก็ add กันเข้ามาได้นะครับผมฟรีนะผมฟรีไม่มีค่าสมัครนะ เคยแตกอยู่ครั้งหนึ่งนะเกมนี้จำไม่ได้แล้วแต่มันนานมาแล้วนะเคยแตกอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นแตกหนักอยู่นะ ซื้อไม้ไหนก็แตกไม้นั้นนะคุณดูนะ มาเดี๋ยวลอง ขึ้นเบ็ดกันสักหน่อยแล้วกันนะคุณดูนะ โอเคไหม ขึ้นเบ็ด4 บาทตามสูตรนะตามสูตร มา50รอบไป เอื้อไอ้เหี้ย เออเลอเนี่ยเวลาฝนตกผมไม่ค่อยอยากเล่นนะมันเป็นแบบนี้แหละที่ผมเคยบอกไปนะผมเคยพูดกับ สมาชิกในกลุ่มนะแล้วก็ท่านผู้ชมนะในไลฟ์เหมือนกันนะว่าฝนตกแล้วผมไม่อยากเล่นมันเป็นแบบนี้แหละ มันชอบค้าง มาเดี๋ยวลอง ปั่นมือเองแล้วกัน
ไม่รู้ยังไม่รู้
กลัวมันจะค้างกันดิ
โอเคนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ
เฮ้ย
ไม่รู้ยังไม่รู้
มา <coughs> ลองซื้อดูก่อนนะลองซื้อดูก่อนนะเขาดูนะ ว่าจะหมาหรือเปล่านะ มีทุนก็ซื้อหน่อยนะครับซื้อได้ครับเสี่ยงดวงได้นะแต่ไม่แนะนำนะไม่แนะนำให้เสี่ยงดวง <laughs> สำหรับคนทุนน้อยนะยิ่งไม่แนะนำเลยนะอันตรายนะครับอันตราย ถ้ามันแตกมาก็ดีครับถ้ามันไม่แตกขึ้นมานี่งามไส้เลยนะ
โอเคนะจ๊ะ
พี่เป็นคนเปิด พี่ไม่ใช่คนติ๋มนะ
ขอบคุณนะครับ
ไม่ขาดทุนแล้วนะคุณดูนะ ที่ผมเงียบผมตึงอยู่นะ ไม่ขาดทุนแล้วนะครับผมไม้มาดีนะไม้นี้มาดี เดี๋ยว3รอบหมุนนะครับตัวคูณที่คูณ14โอ้ เยอะเหมือนกันนะโอ้ย มาดีครับดอกนี้ big win มันก็บ่อยเกิน100มันก็ big win นะเว้ย
พี่เป็นคนเปิด
มาดีครับ อันนี้น่าจะเป็นลุงพลนะครับผมใส่ดาวสีฟ้านะ bet 20ไม่พอวะ bet 20ซื้อ1,500 bet 10นี่แหละ เดี๋ยวขอปั่นสักหน่อยแล้วกันนะเขาดูนะ มา ลอง turbo auto ดูสัก10รอบนะ ดูแบบลายเกมดีๆก่อนค่อยซื้อ
อะไรนะ
<laughs> ก็แนะนำเกมเข้ามาได้นะครับผมจะคอมเมนต์เอ้ยวายเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ขอบคุณนะครับ
scatter โอ้ไม่ลงวะ แนะนำเกมกันเข้ามาได้นะครับผมจะคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่า จะ add ไลน์มาขอหลังบ้านก็ได้นะ add ไลน์ส่วนตัวเฮียมานะ @hiano888 นะครับผมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับผม
ไม่รู้ยังไม่รู้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
มันเริ่มเกลือแล้วคนดู
50นะ
อือหือ อือหือ เอ้ยโอ้โหไม่ลงว่ะ ถ้าลงมา2ตัวนี้ผมซื้อเลยนะ
นะครับ
ผมหมุนหา scatter อยู่นะ ตัวเดียวแล้ว
พ่อก็รักฟ้าครับ
โอ้โห หายไปไหนหมดวะ มันนะ2ตัวนะไปฮะลุยฮะซื้ออีกสักไม้แล้วกันนะ ซื้อดูเชิงเลยซื้อดูเชิง3ตัว4ตัวไป4ตัวไป4ตัว4ตัวน่าจะหมุน15รอบมั้ยโอ้โหได้แค่3เข้ายากนะครับ4ตัวเข้ายากมากเลยนะ มา12รอบหมุนนะครับผม ลุ้นกันยาวๆนะครับโอ้โหดอกแรกก็ว่าวอีกแล้ว อุ้ยว่าว3รอบติดเลยว่ะคนดู เกิดอะไรขึ้นวันนี้ ได้ไหลได้ไหลอยู่
โอเคนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ
เหลือ5รอบอ่ะคนดูคูณ9มาอันนี้รู้สึกว่าน่าจะขาดทุนนะน่าจะขาดทุน ดูทรงแล้วเนี่ยแม่งว่าวเหลือเกินอ่ะดูดิ ดีไม้เดียวไม้เปิดหรือเปล่าวะคนดู รอบสุดท้าย
โอเคนะจ๊ะ
โอ้โหเจ็บป่ะคนดู ขาดทุนนะแต่ว่าไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะนะครับ160 160โอเคเดี๋ยวซ้ำเลยเดี๋ยวซ้ำเลยมีทุนอยู่เดี๋ยวซ้ำเลย มาครับ12รอบหมุนเท่าเดิมนะโอโจ้ด้วยเหมือนเดิม โอ้โหดอกแรกสวยว่ะ สวยงามลูกนี้ไหลไปดีไหลไปลุงป้อมลุงป้อมไหลไป ยังไงโอ้โหไม่มีต่อเนื่องว่ะขนาดวายอย่างเยอะเสียดายวายชิบหายเลยอุ้ย ยังไงลุงพลลุงพลไหลไปดิใช่ลุงพลป่าวะไม่รู้ว่าผมไม่รู้ใครอ่ะเอาเจไป เจไปลุงโอ้โหไม่มีลุงวะลุงไหนก็ไม่มาเลยจังหวะนี้ไม่มีลุงเลยเงียบกริบเลยติดแค่ เนี่ยลุงเสื้อเขียวกับลุงเสื้อฟ้าเนี่ย ลุงไหนนะฮะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะ เนี่ยลุงคนนี้ลุงคนนี้กับลุงเสื้อเขียวนะแต่ลุงเสื้อเหลืองนี่ผมแบบจำติดตาเลยผมรู้เลยว่าใคร <laughs> มาที่นี่ลุงตู้นะครับผมลุงเสื้อเหลืองลุงตู้นะ สีแดงนี่
พ่อก็รักฟ้าครับ
น่าจะ ลุงแมว เอ้ยไป ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับนะ จะได้เรียกถูกนะ สีชมพูนี่ไม่ต้องพูดเลยว่าลุงไหนนะทุกคนรู้จักดีนะ
ฟ้ารักพ่อ
เฮ้ย เอ้า ห่วงแต่โม บ้าเอ้ยลืมดูอันนี้ว่ะ บวกมา 2,000 กว่าแล้วคนดู
พ่อก็รักฟ้าครับ
ติดแค่ ผมก็ห่วงแต่พูดชื่อลุงนะผมลืมดูเลย โหคูณ21ไปแล้วคนดู
ขอบคุณนะครับ
คิวต่อ โอ้โห ยังว่าทำไมบิ๊กวินรัวๆเลยวะมันคูณมันเยอะนี่เอง เงียบ อีก3รอบคูณ23อ่ะคนดูคิดดูดิ แค่ คูณอย่างเยอะ แต่มึงไม่แตกมึงว้าวเย็ดเค กูว่าแล้วว่าว 3-4 รอบติดเลย 3-4 รอบสุดท้ายนะ ก็โอ้โหแตกมา 2,500 นะครับผมกำไร 1,800 นะกำไร 1,800 นะ ประมาณน้ำไม้เมื่อกี้นี้นะก็โอเคครับ รวมๆแล้วมีกำไรอยู่ประมาณ 2,000 นิดๆนะก็ถือว่า เยอะโคตรนะ เยอะโคตรๆเลยนะ ก็โอเคโอเคครับโอเคนะก็เล่นแบบไม่โลภนะครับผมขอเลิกเลยแล้วกันนะก็อันนี้เป็นของค่าย MB Slot นะครับผมก็เป็นเกมสภา จ๊อกนะครับผมก็ไปเล่นกันได้นะ แต่ไม่แนะนำนะมันเสี่ยงเกินไปนะเพราะว่าทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเสมอนะผมก็ รับชมเพื่อความบันเทิงก็พอนะไม่ได้แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามนะ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะผมที่เข้ามารับชมคลิปเฮียเราชอบนะครับเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนั้นแล้ววันนี้เฮียโนต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบายบาย